ครับ สวัสดีครับ ดรนนท์ผานิชวงศ์นะครับ กรรมการบริหารนะครับ สนามกอล์ฟ The Pomelo Golf Club Old Course นะครับ นครชัยศรีครับผม
คะคุณนนท์ทำไมถึงเอ่อคิดมา
สวัสดีครับ
renovate สนามนี้ฮะ
ก็สนามนี้เป็นสนามเก่าแก่นะครับ อายุ สามสิบ กว่าปีแล้วนะครับ เราเข้ามาเนี่ยเราเห็น เอ่อต้นไม้ใหญ่สวยงามนะครับ แล้วก็คลับเฮาส์ก็สวยงามมีพื้นที่นะครับ แล้วก็เป็นสนามที่มีประวัติศาสตร์นะครับ เคยแข่ง Thailand Open มาแล้วนะครับ เราก็เลยอยากจะกลับเข้ามาทำนะครับทำให้เป็นสนามกอล์ฟที่ดี
อือฮึแล้วสไตล์ของสนามแล้วก็ระยะเวลาการ
นะครับ
renovate แล้วก็มีโปรแกรมที่จะ soft opening grand opening เมื่อไหร่
ครับ ก็ตอนนี้คือคือ ตอนนี้เราซ่อมแซมกันมาทั้งตัวสนามเองนะครับ แล้วก็ตัวคลับเฮาส์เองเนี่ยตอนนี้ทำมาสามเดือนกว่าแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เข้าเข้าจุดที่เรียกว่าเรากำลัง เริ่มวันนี้มี media day นะครับ วันนี้ก็มีเชิญนักข่าวเข้ามาตี แล้วก็จะมี soft opening วันที่หนึ่งมกรานะครับ แล้วก็ เดี๋ยว grand opening อีกทีน่าจะเป็นในช่วงเดือนเมษายนนะครับ
โอเคค่ะเอ่อสไตล์สนามเป็นแบบไหนอะคะคุณคุณพี
ครับก็อันนี้มันเป็นสนามที่อายุประมาณ สามสิบ กว่าปีนะฮะ ถ้าใครที่คุ้นเคยก็คือสนามนี้ก็คือสนามกฤษดานครซิตี้กอล์ฟฟิลด์เก่านะครับ อันนี้ก็คือเราเอามา renovate ใหม่นะครับ แล้วก็แต่เอ่อ tee off แล้วก็แฟร์เวย์อะไรก็จะค่อนข้างเหมือนเดิมนะครับ นอกจากเราตอนนี้เราทำให้สภาพสนามตอนนี้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็กรีนเนี่ยเราปั้นใหม่นะครับ กรีนตอนนี้จะเรียกว่าท้าทายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วมีแล้วก็เอาหญ้าแชมเปี้ยนนะครับ เข้ามาปลูก แล้วก็ตอนนี้ก็ เริ่มเริ่มเริ่มตัดให้มันสั้นลงเรื่อยๆนะครับ ก็คิดว่าวันที่เปิดเนี่ยยังไงก็ต้องสิบขึ้นไปนะครับ ก็จะได้เป็นสนามที่กรีนเร็วท้าทายนะครับ ยิ่งนักกอล์ฟยิ่งขึ้นครับผม
เอกลักษณ์สนามนี้นะคะ
เอกลักษณ์สนามนี้ ต้นไม้โตครับ ตอนนี้เป็น Old Course นะครับ ที่เราใช้คำว่า Old Course คือต้นไม้ใหญ่ นะครับ แล้วก็มันมีความสนามรุ่นนี้มันเป็นสนามที่มีความคลาสสิกอะนะครับ มันมันจะไม่แบบว่าไม่มีกรีนเรียกว่าอะไรไม่มีแบบเฟเวย์สองชั้นไม่ได้แบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหวือหวาอะไร แต่ว่าเขาจะไปแบบมีความคลาสสิกของเขาต้นไม้โตๆแล้วก็ นะฮะตีแล้วจะเหมือนย้อนยุคนะฮะย้อนยุคนิดนึงครับ
แล้วก็คาดหวังมากน้อยแค่ไหนกับการเปิดตัวใหม่ในชื่อ The Pomelo
ก็เต็มร้อยครับ คืออันนี้เราต้องบอกว่าเราทำเต็มร้อยจริงๆนะครับ ตัว ทั้งตัวคลับเฮาส์เองตัวสนามเองที่เราคาดหวังว่าตอนนี้เราเรา ต้องการทำให้ขึ้นถึงห้าดาวให้ได้นะครับ แล้วก็เราก็คาดหวังที่จะเซิร์ฟนักกอล์ฟฝั่ง ทางตะวันตกของกรุงเทพนะครับ ก็อยากแล้วก็รวมไปถึง จังหวัดใกล้เคียงนะฮะอย่างนครปฐมก็มาได้ก็หวังว่าจะทำให้นักกอล์ฟนะครับ ได้เข้ามาเล่นกัน แล้วก็มีความสุขที่สนามแห่งนี้ครับผม
ข่าวว่ามีสนามกลางคืนด้วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็ คือคือละแวกนี้ยังไม่มีสนามกอล์ฟกลางคืนนะครับ วันนี้ก็เลยทำเป็นสนาม เดี๋ยวจะมีสนามเป็น Night Golf มีสนามกลางคืนด้วยนะครับ ก็ คิดว่าไงอ่ะตอนนี้ตอนนี้เหมือนกับว่าชีวิตคนเราบางทีมันก็เร่งรีบยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อาจนักกอล์ฟอาจจะไม่มีเวลาที่จะมาตีกลางวันนะครับ หรือว่าบางทีฤดูร้อนกลางวันมันร้อนนะครับ ก็ก็มาตีกันกลางคืนได้นะครับ แล้วก็เราก็จะมีร้านอาหารมีข้าวต้มมีอะไรเสิร์ฟมีอาหารเสิร์ฟด้วยนะครับ มี ก็จะได้เข้ามาแล้วก็สนุกสนานกันตรงนี้ได้นะครับ ทั้งกลางวันและกลางคืน นะครับ
ฝากฝากสนามใหม่ไว้ในอ้อมใจนักกอล์ฟชาวไทยหน่อยค่ะ
นะครับก็ นะครับ ตอนนี้เราเราทั้ง เราเป็นผู้ผู้บริหารสนามกอล์ฟเดอะพายเดิมนะครับจากทางหนองจอกนะครับ ก็วันนี้ขยายสาขามาทางฝั่งตะวันตกของกรุงเทพด้วยนะครับ ก็ ฝากเนื้อฝากตัวนักกอล์ฟทุกท่านด้วยนะครับ ก็เรียนเชิญเข้ามาตีกัน นะครับ แล้วก็มาดูความ สวยงามความท้าทายของสนาม โอคอสแห่งนี้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ